เปิดลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบกับหน่วยงานภาครัฐยังไม่ทันไร ก็เกิดกรณีเกิดข่าวเจ้าหนี้เหิมเกริมนะคะ บุกพังร้านส้มตำที่จังหวัดชัยนาทหลังรู้ว่าเจ้าหนี้ไปลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือค่ะ ในเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีสั่งการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเร่งแก้ไขปัญหา นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เชิญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและภาค3ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาหารือ ประเด็นการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ หลังแก๊งทวงหนี้โหด ไม่พอใจกรณีที่ลูกหนี้ไปลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบของภาครัฐ ด้วยการพาพรรคพวกไปพังร้านขายส้มตำของลูกหนี้ที่จังหวัดชัยนาท ระบุถือเป็นการท้าทายอำนาจรัฐ นายกรัฐมนตรียืนยัน เรื่องนี้เป็นนโยบายรัฐบาล ขอให้ทุกฝ่ายเดินหน้าดำเนินการอย่างจริงจัง ทั้งนี้หลังจากรายงานข้อมูลเรื่องดังกล่าวแก่นายกรัฐมนตรีแล้ว เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มแก๊งเจ้าหนี้โหด ยกแก๊ง รวมทั้งนายทุนด้วย